ศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยชื่อจะยาวไปนิดนึงแต่ชื่อสั้นก็คือทัชชานะคะ ย่อมาจาก Thailand Academy of Social Science Humanities and Arts ค่ะ ในวันนี้เนี่ยดิฉันเองขออนุญาตที่จะมาบอกเล่าเรื่องของการที่กระทรวงการอุดมศึกษาได้สนับสนุน Soft Power ของไทยซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจนะคะ สิ่งที่กระทรวงอว.ได้จัดทำขึ้นอว.เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการการเรียนการสอนวิชาการการวิจัยแล้วก็การสร้างนวัตกรรมของประเทศด้วยสหวิทยาการนะคะเรามี 150 มหาวิทยาลัยในเมืองไทยเรามีสถาบันวิจัยเกือบ 20 แห่งแล้วก็เรายังมี Funding Agency อีกที่ทำงานร่วมกันถึง 9 แห่งด้วยกันนะคะ การเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกับสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาของประเทศไทยโดยการนำองค์รวมแล้วก็นำไปสู่การสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศค่ะ ใน 3 ปีที่ผ่านมากระทรวงอว.ได้ทำกลไกในการขับเคลื่อนบูรณาการศาสตร์ในปี 2564 ได้ก่อตั้งทัชชาขึ้นนะคะทัชชาอย่างที่บอกก็คือเป็นวิทยาสถานด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์นะคะดำเนินการใน 5 ประเด็นมุ่งเป้าก็คือเรื่องที่ 1 เรื่องศึกษาประวัติศาสตร์ไทยสุวรรณภูมิศึกษาย้อนหลังไป กว่าพันปีเราไม่ได้มีความ เก่าในด้านประวัติศาสตร์แค่700 ปีอย่างที่พวกเราทราบกันมานะคะเรายังมีย้อนกลับไปได้อีก 1,000 ถึง 2,000 ปี เราทำในเรื่องของการศึกษาไทยกับโลกด้วยสถาบันโลกคดีศึกษา ขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ระดับสากล แล้วก็มีการสื่อสารสุนทรียศิลปะโดยผ่านพิพิธภัณฑ์ศิลปกรรม และของการที่เรานำประวัติศาสตร์สร้างสรรค์สร้างมูลค่าให้กับประเทศนะคะโดยการสร้างการท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์ ในเบื้องต้นเราเลือกพื้นที่สามเหลี่ยมเราเรียกว่าสามเหลี่ยมมหัศจรรย์นะคะเป็นจังหวัดนครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีมีการบินเรดาร์ในเมืองโบราณอู่ทองของสุพรรณบุรี การบินเรดาร์สแกน ที่คูบัวจังหวัดราชบุรีโดยช่างศิลป์ท้องถิ่นค่ะ และในปี 2565 กระทรวงได้จัดตั้งทัศวิทย์ขึ้นทัศวิทย์ก็คือวิทยาสถานทางด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยโดยมุ่งให้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายทางวิทยาศาสตร์สถาบันวิจัยแห่งชาติมหาวิทยาลัยร่วมกันใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของประเทศในการสร้างคลังสมองผลิตบัณฑิตแล้วก็ มีการสร้างบัณฑิตสมรรถนะสูงในสาขาที่จำเป็นต่อประเทศไทยค่ะ สำหรับในปีที่ 3 ได้มีการจัดตั้งทัชภูมิขึ้น ทัชภูมิเนี่ยเป็นวิทยาสถานเพื่อการพัฒนาพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ เป็นที่ ทุกท่านน่าจะทราบกันดีว่า Soft Power ของประเทศไทยนั้น เป็น Soft Power ที่ดีอยู่ในระดับโลกทีเดียว และ Soft Power ของประเทศไทยได้สร้างคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ให้กับประเทศ สิ่งที่กระทรวงอว.จะนำเอาวิชาการวิทยาการมาใช้ในการบูรณาการของศาสตร์มาช่วยสนับสนุนขยายต่อยอดสร้างประโยชน์จาก Soft Power ให้กับประเทศไทยนะคะ ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งของ Soft Power ของประเทศ อย่างที่กล่าวในเมื่อเช้าแล้วไม่ว่าจะเป็นมวยไทย นวดไทยที่คุณน้ำตาลได้มาพูดให้พวกเราฟังอาหารไทยนะคะ ประวัติศาสตร์ไทยก็ยังเป็น Soft Power ได้ และสิ่งที่ดิฉันจะนำมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องสถาปัตยกรรมไทยนะคะ ความแข็งแกร่งทางวิทยาศาสตร์ของไทยเอง ก็จะสามารถที่จะสนับสนุน Soft Power ของประเทศได้ ณ ขณะนี้ประเทศไทยกระทรวงอวโดยทัชชาเอง ได้นำวิทยาศาสตร์วิทยาการขั้นสูงในการนำตัว LiDAR ตัวสแกนนะคะ แล้วก็ตัว DNA แล้วก็ carbon dating มาประยุกต์ใช้ในการ ศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ